5 สิ่งครับที่ต้องรู้สำหรับคนที่มีอาการปวดข้อบ่อยๆสวัสดีครับผมอาทอมนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 สิ่งครับที่ต้องรู้สำหรับคนที่มีอาการปวดข้อบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็ตามนะครับข้อเข่านะครับข้อมือข้อเท้านะครับน่าจะมีประโยชน์มากๆครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ5ข้อที่ต้องรู้นะครับสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อบ่อยๆนั่นเองครับอย่างแรกเลยก็คืออาการนั่นเองครับอาการของข้ออักเสบนั้นเนี่ยจริงๆแล้วข้ออักเสบเนี่ยโอ้โหมีรายละเอียดเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้อเสื่อมไม่ว่าจะเป็นรูมาตอยด์ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อเพียบเลยนะฮะอาการจะหลากหลายมากอาการเช่นมีปวดข้อมีข้อติดมีปวดบวมแดงร้อนบริเวณข้อยืดข้อได้ไม่สุดนะครับหรือว่าถ้าผู้ที่เป็นรูมาตอยด์นะฮะจะมีอาการเช่นแบบปวดข้อตามข้อต่างๆหลายข้อเลยนะฮะหรือบางทีมีไข้ไม่สบายตัวเป็นหวัดเวียนหัวน้ำหนักลดแบบนี้ก็ถ้ามีอาการปวดข้อร่วมด้วยแถมเป็นเพศหญิงนะพบบ่อยต้องรีบไปพบแพทย์นะครับ หรือบางคนเดินแล้วได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในขาอย่างนี้นะฮะในข้อเข่าในข้อมือในข้อแขนแบบนี้อาจจะมีภาวะข้อเสื่อมแอบซ่อนอยู่นั่นเองครับมาต่อกันที่ข้อที่2ที่ควรรู้ครับนั่นก็คือสาเหตุถ้าเรารู้สาเหตุเราก็จะป้องกันได้ถูกต้องไหมฮะสาเหตุเนี่ยข้อแรกก็คือสึกหรอจากการใช้งานเยอะๆนะฮะหรือใช้งานผิดวิธีใช้งานเยอะๆก็คือเป็นยังไงฮะ เราออกกำลังกายเยอะเกินไปนะครับมีอายุเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆมันก็เสื่อมตามอายุแบบนี้ก็มีนะครับหรือว่าออกกำลังกายผิดวิธีนะครับหรือการนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธินานๆนะครับหรือว่านั่งยองๆนานๆแบบนี้ก็ทำให้เข่าเสื่อมได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับสาเหตุข้อที่2นะครับก็คือติดเชื้อแบคทีเรียไวรัสต่างๆก็พบได้นะครับสาเหตุต่อไปเช่นภูมิคุ้มกันผิดปกติเช่นรูมาตอยด์ที่เล่าให้ฟังหรืออันสุดท้ายฮะก็เช่นพวกเกาต์พวกเกาต์แท้เกาต์เทียมมีหลากหลายนะครับอันนี้ก็เป็นแบบสาเหตุแบบคร่าวๆนะฮะที่ลองสังเกตดูซิว่าท่านจะเป็นหรือเปล่าถ้าเป็นเนี่ยไปเร็วรักษาเร็วรักษาหายนะครับก็ลองดูครับโอเคครับมาต่อกันที่ ข้อที่3ครับที่ควรรู้ครับคือปัจจัยเสี่ยงต่างๆนั่นเองครับถ้าท่านรู้ปัจจัยเสี่ยงชีวิตท่านก็จะหลีกเลี่ยงแล้วก็พบกับเรื่องของข้อเข่าอักเสบได้น้อยลงนะครับนั่นก็คือเรื่องของ1เลยน้ำหนักตัวที่มากสุดๆอย่างนี้เนี่ยจะทำให้เข่ารับน้ำหนักมากเพราะนั้นเนี่ยการลดน้ำหนักเพียงแค่3โล5โลเนี่ยจะทำให้ชีวิตท่านเปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะฮะอันที่2อายุมากขึ้นอันนี้นะก็ตามอายุนะครับถ้าอายุมากแล้วเริ่มมีข้อเข่ามีปัญหาหรือว่าข้อมือต่างๆมีปัญหาก็รีบพบแพทย์นะครับก่อนที่มันจะแย่นะฮะเราสามารถป้องกันได้มีวิธีนะครับแล้วก็มีประวัติในครอบครัวแบบนี้ก็มีความเสี่ยงสูงมากกว่าปกติมี ประวัติเคยโดนอุบัติเหตุต่างๆแบบนี้การเสื่อมโทรมของข้อก็จะเร็วกว่าข้อที่ไม่ได้รับการบาดเจ็บเลยนะครับและเพศนะครับเช่นเพศหญิงจะเป็นรูมาตอยด์มากกว่าเพศชายจะเป็นเกาต์มากกว่าแต่ทั้งสองเพศก็เป็นได้ทั้งสองโรคนะครับแต่ว่า ปริมาณไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะครับต่อมาครับมาดูข้อที่4ที่ต้องรู้ครับนั่นก็คือการวินิจฉัยต่างๆทำยังไงนะฮะคืออันดับแรกเนี่ยถ้าเป็นอย่างที่ผมเล่ามาข้างต้นเนี่ยแนะนำให้พบแพทย์นะครับอย่าพยายามไปรักษาเองการกินยาเนี่ยบางทีมันหายปวดนะฮะซื้อยากินเองเนี่ยแต่ว่าตัวโรคอ่ะมันยังไม่หายมันก็จะเป็น ไม่ยอมหายทีฮะและสุดท้ายกลายเป็นโรคเรื้อรังคราวนี้รักษาหายยากเลยนะฮะอาจโดนผ่าตัดได้ง่ายๆหรือบางทีรักษาไม่หายนะครับเพราะนั้นไปพบแพทย์และการวินิจฉัยคืออะไรก็คือการซักประวัติตรวจร่างกายของแพทย์เนี่ยฮะตรวจได้มากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าดูแล้วเฮ้ยยังไม่แน่ใจแพทย์อาจจะส่งเอ็กซเรย์อาจจะส่งอัลตราซาวด์อาจจะส่งตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็แล้วแต่ตามข้อบ่งชี้นะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอแพทย์ตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกคนนะฮะไม่จำเป็นนะฮะเพราะว่ามันแพงแล้วก็ไม่ได้จำเป็นนะนะโอเคครับมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายครับนั่นก็คือวิธีการรักษาและการป้องกันนะครับการรักษาเนี่ยมีหลากหลายนะฮะทั้งปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับออกกำลังกายทำให้ข้อแข็งแรงเช่นการว่ายน้ำนะฮะการออกกำลังกายที่ไม่ได้มีแรงกระทำต่อข้อมากลดการนั่งพับเพียบการนั่งขัดสมาธินะครับทำกายภาพเพิ่มเติมประคบร้อนประคบเย็นระวังเรื่องของการนวดถ้าข้ออักเสบไม่ค่อยแนะนำให้นวดข้อนะฮะถ้าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อยังพอไหวนะฮะการทานยาต่างๆนะครับ แนะนำให้พบแพทย์และให้แพทย์สั่งอย่าซื้อเองนะครับการกายภาพบำบัดถ้าไม่แน่ใจพบแผนกกายภาพได้เขาจะสอนวิธีกายภาพต่างๆการผ่าตัดมีทั้งสองกล้องมีทั้งการผ่าเปลี่ยนข้อเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับเยอะแยะทางเลือกต่างๆนะฮะไม่ห้ามนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝังเข็มไม่ว่าจะเป็นการทำโยคะการออกกำลังกายแต่ว่าก็ต้องให้เหมาะให้สมนะครับแล้วก็ควบคู่อย่างเหมาะสมไปกับการรักษาแผนปัจจุบันนั่นเองนะฮะการป้องกันนะฮะลดปัจจัยเสี่ยงที่เล่ามาทั้งหมดนะครับเพิ่มความแข็งแรงของข้อต่อกล้ามเนื้อโดยการออกกำลังกายรับประทานอาหารกลุ่มโอเมก้า 3 บำรุงข้อและพบแพทย์เมื่อเป็นตั้งแต่แรกๆอย่าปล่อยให้มันเรื้อรังนั่นเองครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอให้ทุกท่านมีข้อที่แข็งแรงครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า 70 ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ